บันไดนะครับเรามาดูนะครับบันไดเดิมของ revo นะครับของบก.ที่งอไปเนี่ยนะครับนี่ครับอุปสรรคมันอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นฐานออกมาอย่างเวลาเราชนหินเห็นไหมครับเนี่ย มันก็ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันต้องดันตรงนี้นะครับโป้งโค้มนะครับ นี่ดันเข้าไปตรงนี้บุบเลยครับเนี่ย ดันขึ้นไปบี้เข้าไปนะครับ นี่ดูนะครับ เวลาดันหน้าดันหลังถอยหลังตัวนี้บิดตัวไปเลยนะครับบันไดพวกนี้เอาไว้สู้ offroad ไม่ค่อยดีนะครับ เห็นไหมหินอันนี้หิน โดนเชสซีนะครับ เพลาครับ มาดูเพลานะครับนี่นะครับร่องรอยของการสู้หินนะฮะพวกนี้นี่ ตรงนี้ครับ นี่การคูดนะครับตรงนี้ อันนี้อีกหน่อยต้องมีกาดแล้วนะครับ นี่ครับมาดูนะครับแนวบันไดนะครับ เดี๋ยวบันไดจะเปลี่ยนใหม่ ข้างใต้เป็นอลูมิเนียมครับแต่ว่าบิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ดูนะร่องรอยการสู้กับหิน เวลาเราลุย offroad นะครับอย่างที่บก.ถ่ายนะครับทั้งไอ้กระโปกหน้ากระโปก นะครับ เสื้อคงเสื้อคานนะครับนี่ครับเพลาเนี่ยฮะเป็นลงเป็นรอยหมดนะครับหินนะครับ สิ่งที่ นะครับอยากให้ทุกคนมีเลยนะเวลาลุยหนักนะครับนี่ครับกันแข้งนะครับกันแข้งเนี่ยผมกันลูกเกียร์ slow ไว้เห็นไหมครับรอยครูดมันมาเยอะมากนะครับนี่ครับใต้ท้องเครื่องนี่เหล็กนะครับ ผมจะบอกว่า เนี่ยครับเนี่ยมันมีแต่รอยขูดทั้งนั้นเลยนะครับเวลาพอไปลุยอุปสรรค offroad นะ เนี่ยพวกเนี้ยนะครับเห็นไหมนี่ชนหินเข้าไปบุบเลยนะครับ ตอนนี้ผมทำเป็นเหล็ก 2.8 มิลก็โอเคแล้วนะเราต้องการให้มันบุบไม่เป็นไรแต่มันเหนียว นะครับเพราะว่าเหล็กหนากว่านี้มันก็ผมมองว่ามันหนักไป นะครับ เนี่ยต้องมีนะครับ offroad นะครับไม่มีไม่ได้นะไม่งั้นคุณจะกล้าครูดไปได้ยังไงนะครับนี่ครับใต้ท้อง นะครับ เวลาคุณเล่นนะคุณอย่าลืมนะคุณผ่านหินมานะล้อคุณผ่านคุณต้องมาดูนะมันคูดแล้วมาหินก้อนนั้นอาจจะดุ้งคูดมานะครับคูดมาเรื่อยๆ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 นะครับ อย่างที่บอกนะครับนี่เห็นไหมฮะมันคูดโดนบันไดนี่ครับโดนแชสซีเลยนี่ครับ ลูดเข้าไปเน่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 นะครับ เพลาเห็นไหมครับเพลานี่เป็นรอยเลยนะครับ นั้นดูแลให้ดีนะครับนี่ตอนมันปั่น เห็นไหมครับนี่ครับมันปั่นนี่นะครับโอ้โหนี่เป็นรอยนี่เป็นรอยเลยนี่กากบาท นะครับดูแลให้ดีนะครับ อีกหน่อยนี่ครับ ไอ้นี่กระแทกไปไปมาเดี๋ยวแตกยุ่งเลยนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเล่น offroad แล้วก็ต้องหมั่นนะครับ มาดูใต้ท้องรถบ้างนะครับ มีอะไรรั่วอะไรย้อยอะไรซึมหรือเปล่านะครับ เวลาพวกผ่านพวกกงกิ่งไม้ต้องระวังนะครับ เสียบแทงเข้านี่เข้านี่สายอ่อนเนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันมาดูนะครับ ช่วงล่าง สนับสนุนโดยช่างอ้วน รับผลิตงานโลหะทุกชนิดด้วยเครื่องจักรมาตรฐาน 098-283-5891 ราคาพักพวกกัน